แล้ว
อืม
นี่น่ารักอะน้อง
นะ
มณี น้องเกียรติมณีนี่น่ารักจัง ไม่ละอ่อนเดี๋ยวนี้มันน่ารักจังเนาะ
อ้าว
<chuckles>
ทรัพย
เอาบอลติ๊กบอล
ทรัพยากรทรัพยากรมันสมบูรณ์ไง
อืม
ใช่ใช่
เด็กสมัยนี้น่ารักนะ
เด็กสมัยนี้โตไวจังนะ
ตรงนี้มีคนมีของเลย
เมื่อกี้มาตรงไหนเนี่ย มันวิ่งซ้ายเหรอ
เทคโนโลยีเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไงยุคเนี่ย
อ๋อ
มันเหมือนเออเหมือนสมัยแบบเฮาอยู่มตรงมต้นนี้โหแม่ง
หน่อยกล้องมันยังมาชัดเนาะ
เออ
ยังไม่มีฟิลเตอร์ไอจีสมัย
แอปมันยังนี่เนาะ
อืม ใช่แล้ว
เออสมัยนั้นยังไม่มีฟิลเตอร์ IG <chuckles>
<laughs>
เออ
เออเหี้ย เอ้ยแต่แบบละอ่อนส่วนใหญ่เนี่ยเออเนอะสมัยเฮานี่แบบ ตอนมต้นยังดัดฟันก็ยังแบบยังไม่ค่อยจะ
ใช่แล้ว
มีใคร
ตอนเฮามหนึ่งนี่คุณครูยังยังสั่งห้ามอยู่เลย
เออมหนึ่งนี่ยังมีโดนฟาดอะไรอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออมี
สมัยเฮาเนาะ
มีบ้างใช่แล้ว
แต่เดี๋ยวเออแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครูเหรอครูสุขจรเออ
เออครูสุกจรรู้แล้วรู้แล้ว
ครูสุเวลเลอร์
ครู
ครูสุเวลเลอร์กับไอไซเบอร์
น่ะสุขจร ครูสาธรเนี่ยที่
เออครูสุขจร
ซึ้งตึง
ฮาดี นี่เห็นตัวแล้วแกก็ออกไปเลย
เขียนไปแล้ว
เออแต่ครูสุขจรตอนนั้นเนี่ยคือแบบทำไมดูแก่จังเนาะอายุหกสิบ
<laughs>
เออน่าดูเหมือนครูแบบ ครูประถมอ่ะ
เออเหมือนดูเหมือนครูประถม ตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ ด้วยนะ
ลงมาเจอเฮ้ยอยากเจอฟงเลยสุดยอดไปเลยนะ สุดสะเดาเร้าใจ
แต่ดูกระโปง สมัยมหนึ่งนี่บางคนยังไม่มีโทรศัพท์กันเลยเนาะสมัยเรา
ใช่แล้วครับ
เพราะตอนนั้นมันยังเออใครยิงอ่ะ
ตอนนั้นนี่แบบยังโลเทคโนโลยี
เออ ตอนนั้นโทรศัพท์ยังไม่
เฮ้ย
โลเทค
มึง เออฆ่ามัน
เออน่าหียิงเรียกหา
แต่ชอบแบบสมัยก่อนดีกว่ามันแบบ ดูไม่ปลอม <laughs> สมัยนี้มันดูแต่งเยอะไปหรือเปล่าวะ
รอ
นั่นแหละ
<laughs> ดูปลอมๆไปนะบางทีนะ
ตอนนั้น แต่ก็น่ารักดีนะ
แต่ก็น่ารักดีแหละ
คิดว่าไม่น่ารักแล้ว
เออแต่ก็น่ารักดี
น่ารักดีจิ๋ม ๆ เออเนาะสมัยแบบคิดคิดดูเนาะถ้าสมมุติแบบสมัยรุ่นพี่เราที่แบบประมาณแบบตอนที่เรายังไม่เข้ามหนึ่งเนี่ยแต่พี่เราอยู่สักประมาณพวกมห้ามหกเนาะสมัยนั้นเนี่ย
อืม
ยังไม่มีโทรศัพท์เลยเนาะ
ใช่แล้ว
เวลาจะจีบสาวนี่นะจะเป็นโคตรอะไรที่โคตร
เออ แต่ใช่เลย
ใช่ไหม
ถูกต้อง
เวลาจีบสาวนี่หาว่าแม่งโคตรเขินเลยอะต้องจีบแบบจีบต่อหน้าอย่างเดียวเลยอะ
เออ
ซื้อขนมไปให้เงี้ยเนาะซื้อแบบแต่งมุกเสี่ยวเงี้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เออ
ไม่มีส่ง
โคตรเขินเลยอะไอ้เหี้ย
ส่งจดหมายจดหมายไปหากันนี่นะโอ้โหแม่ง
เออ
คนสัตว์อ่ะ
โคตรคลาสสิกเลยเนาะ
ใช่แล้ว ตอนนี้มัน จีบกันง่ายรักกันง่ายไป
เออเนาะ
เออแบบ
หมวยนี่มันจีบง่ายเลิกง่าย
นี่อะ
สมัยนี้คือแบบไอ้เหี้ยยังไม่เห็นหน้าเลยแม่งแบบไอ้พอเป็นแฟนกันแล้วก็
เออจริงจริงจริง
เออเป็นแฟนกันสองสามวันแล้วแม่งก็เลิกแล้วไอ้เหี้ยยังไม่เห็นหน้าเลย
เนาะ นั่นแหละจีบง่ายเลิกง่าย
มันยังดิจิตอลยุคดิจิตอล
เออนี่ใครมันเปิดเพลงเมียเขาเนี่ย Mary Jane
อุ้ย
อ้าวตรงเมืองนี้มีอะไร
สองห้าแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เออ หนีว่ะ
คิงเป็นอะไรน่ะมิกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเออเนาะแม่งเราลองลองมาคิดดูแบบโอ้โฮเขินชิบหาย
โคตรเลย
สมัยแบบเรายังกะโปโกะโปกอยู่สักปสี่ปห้าเออแล้วแบบแล้วพี่เขาที่อยู่แบบประมาณมหมสี่มอะไรวะมห้ามหกสวนบุญเนี่ยเนาะสมัยที่เราอยู่ประมาณนั้นเนี่ยเนาะ
เนาะ
อือฮึ
เออสมัยที่สวนบุญมันยังไม่ได้ทำโรงอาหาร <chuckles>
เออยังคิดถึงตอนใจบัสอยู่นะ
เออ
เออใช่เลย
บัสเอาไปแลกอะ
แตกอะโคตรเขินถ้าเป็นพี่เขานี่คือจีบสาวนี่คือโอ๊ยเขินชิบหายเลย
โคตรโคตรไปเลยอะ
แต่มันก็ดีนะฮะชอบแบบนั้นมากกว่าว่ะไอ้เหี้ยแบบเห็นกันแล้วปิ๊งกันแล้วแบบ
เออใช่แล้วใช่แล้ว
<chuckles> ใช่ไหมเออปิ๊งกันแล้วแบบจีบกันแบบต่อหน้าแบบเขินอะไรกันเลยแซวอะไรเงี้ยเออสนุกจะตาย
เออเนาะ
ใช่แล้วมันโหมันโคตรคลาสสิกเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้พิมพ์แชตไปไม่อ่านไอ้สัตว์บล็อกเลย <chuckles>
ใช่เลย
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ตอบแชทอะ
ตา เออน้ำตาไหลเลยอะไอ้เหี้ยควยเลย
โอ้ย
เอามิกมิกมิกโอ้โห
บอสมันเป็นนักหวะนะ
มิกเป็นยังวะ
นนทกร
บอสโคตรเยอะเลยอะ
เชี่ยเอ้ยคิดถึงสมัยก่อนนะเขินจัง
เขิน
เขินแต๊ะ ตรงนี้มี เอ็ม สองสี่ ด้วย สองกระบอก
ว่ามาไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยว่ะอะไรวะ เฮ้ย
ตายหาไปที่
อ๋อบอล
สวยงามเก็บของก่อน เฮ้ยเหมือนแตะกอนอะใครแม่งเรียนวิชาเพิ่มบอกไงวะ ตอนมหนึ่งแม่ง
โอ้หันดึงหมดละ
แม่งเดินเดินไปกับบันไนกับบัเจม ไม่มีไม่มีปี้มหกแม่งขอเบอร์ฮะไอ้ โคตรคลาสสิก
เค
อ๋อพี่ออมา
ไม่ใช่พี่มหกไข่กับพงแม่งแต่มันบัโทรมานะมันมันบัเคยโทรมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่มันก็เ
เนี่ย
อ๋อ
อาเบอร์หาไป จนตอนเนี้ย
อ๋อมาขอเบอร์แต่ก็ไม่ได้โทรมา
นั่นแล้ว
เอาเรื่องเลย
หลอก
อยู่อหกเลยอะ
ไอ้เชี่ยกูวะอ๋อ
พี่มหกอยากหลอกปาดน้องมหนึ่งอ่ะ
ชื่อบอล ชื่อบอลครับอยู่มหนึ่งอยู่ เพื่อนพี่นะเพื่อนพี่เนี่ยอยู่มหกเนอะเพื่อนพี่ขอเบอร์ได้ก่อนไอ้เหี้ยไม่มาเคยโทรมาเลยสักรอบเดียว
อ๋อเย็ดเข้
แม่งแล้วเพื่อนมันแม่งก็
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยแม่งปังนักชิบหายแม่งก็อู้ไอ้แห่จุดต้องยอมฮือ
อ๋อ
ไว้นั่นยังไร้เดียงสาอยู่ด้วย
เค
เหมือนนั่นยังไรเรื่องสา
หำยังไม่ขึ้นหมอยเลยอะตอนนั้น
ร้ายแบบร้ายร้ายเดียงสาเลยวะ
ร้ายเดียงสา
และฮะก็บ่เคยหันหน้าปีหันตัวนะไอ้เหี้ย
ร้าย
แต่ว่าต่างคนต่างไม่รู้จักกัน
เออ ไปบอลขึ้นไป
ไปครับผม
เออเนี่ยก็เหมือนฮะเนี่ยฮะไม่ใช่จะอวดเลยนะแต่คือแบบ ตอนที่ฮะอยู่ปีหนึ่งยาวๆเนี่ยไอ้เชี่ย
ครับผม
ตอนฮะเรียนอยู่เห็นไหมที่คิงเห็นนะลง story ไหม
อือฮึ
ที่มีขนมมีอะไรให้
อ๋อ
ขอบคุณความรู้สึกดีๆนะนะไอ้เหี้ย ไม่เอาฝากฝากขนมมาไอ้ ไอ้ฮื้อเพื่อนหาเอามาฮื้อหา
เย้
แล้วฮาก็ไม่เห็นตัวจริงเลยตัวจริงมีไหนไม่รู้
โอ้น่ารัก
เออไม่เหมือนกันเลยว่าไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
เออ ถ้าน่ารักก็ดี
งานมีแต่กระเทยอะ โอ้บอล
ไอสัตว์เอ
เอาบอล้
ย
โอ้โห เหี้ยโจรโคตรแพงเลย โอ้ย
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วอ๋อบอล
เอาบอลเลยเหี้ยมันยิง
มาชนมาทำไม
บอลตัวเดียวเยอะ
แค่จะมามาถึง
มิกมีกับกระเทยนึกว่าคอมี่ไอ้เหี้ย คอมี่ในตอนตอนนั้นนะที่มีกับกระเทยทักมา
เออเออแม่นแม่นเหมือนมันเคยเล่ามาฟัง
ใช่ไหม
เยอะเค
เออมิกก็เกย์เกย์รักใหม่
ไอ้เฮ้ยพูดถึงเกย์นี่แฮะแม่งเสียวสันหลังเลย
เสียสละ
นะนี่แบบเกย์ที่แบบไม่ใช่เป็นนักเรียนตัวนะ ไม่เป็นพระ
เกย์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โคตรเหี้ย
ไอ้พ่อหนุ่มเดซส้มไง
ส่ง
เออ เราไปดูรูปโปฮะที่มันเป็นแบบ
เอายาอย่ายิง
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมิกหลังหลังหลังมิก
เรียบร้อยแตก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 เออ
ตายหมดเออ เฮ้ย
โง่เหลือเกินอีดอกทอง
เกี่ยวไป
อ่าแม่งยิงยิงมามิกอยู่ดีๆแม่งขับรถเครื่องมาชนตรงนี้เฉยเลย
ไอ้สัส
ยอดเลยว่ะคอม
เสร็จกะ เสร็จกะสุดยอดเลยกับมิกเขาอ่ะ
โอ้ระเบิดเลย
เฮ้ยเพื่อนๆมี skin Beryl ไหมครับเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมา
ไม่ใช่ไม่ใช่บอลบอลบอล
บอท
เก็บ
เฮ้ย
มี
ไอ้เหี้ย
แล้วคนวิ่งไงเหรอ
ไหนวะ เฮ้ยใครยิงไง คอมหลัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันยิงมาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้มันมาละอันนี้โดนละโดนละ
มาเพื่อนมันยิงมา
มีคนมีคนมีคน ยิงมาจากตั้งบ้านนั่นน่ะน่าจะแบบ
เออยิงมาจากบ้านบ้าน เห็นละเห็นละ
อ๋อเห็นแล้ว
ทุกคนหลบก่อนอยู่ตรงต้นไม้
ต้นไม้ใช่ไหม หน้าต่าง
เฮ้ยเหี้ยนี่มันแม่งชาร์จว่ะ
เอาดิควยอะไรล่ะ
หือโดนไป
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ไอ้สัตว์กูกำลังย้อนความหลังมึงมายิงกูดอกทอง
เหี้ยกำลังเก็บของอยู่เลย เฮ้ยแสดงว่าเป็นเพื่อนมันแน่นอนนี่
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยตีแม่งเขาแม่งลงยิง
เออ
เออรุมยิงเลย
แม่ง แม่งโคตรเลยอยู่ดีแม่งพุ่งเข้ามา
มัน เออ
ไอ้ที่แม่ง ตีนั่นเหมือนโจรเฮาอ่ะ
แต่กะก็คือมันเป็นอะไรไม่รู้มันมันไม่รีบลงเลยนะ
เนาะ
นั่งชาร์จอยู่บนรถเครื่องอยู่เลยเออ
เฮ้ยนั่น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 แม่งแว้นรถมาแล้ว
เฮ้ยแม่ง
โอ้โห
โอ้โหแม่งไปละหลับตามละ
เฮ้ยแต่เขามอบจานสอง
อ๋อแม่ง
สองสอง
เออ
อ๋อแม่งอยู่อยู่นอกวงว่ะโง่แล้วเกินมึง
เฮ้ยหลังต้นไม้ เออ
ลงมา
สวย
ตายห่าไปดิดอกทอง
เพื่อนเราโดนเพื่อนเรายิงโดนเพื่อนเรา สวยสวยสวยเพราะว่าตรงเขา
อ๋อวงมาว่ะเดี๋ยวนี้มันอยู่นอกวงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
ใช่ใช่มันลงมาแล้ว
เอาไปเขาเขาเข้าเลยว่ะ
ไม่ต้อง
แป๊บหนึ่งสิครับผม
ปล่อยมัน
แม่งทิ้งปืนขว้างไปไหนหมูบ่ะเฮ้ยเบอร์ลงเบอร์ริวหายหาย เบอร์ริวหายไปไหน
นะบอล บอลระวังบอล
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ตรงรถเมล์
ไปให้ยิงตัวทางซ้ายแม่งเกะกาวรอแม่งเลยสัส
ยิงตีนแม่งเลยสัส
ไม่ คอมที่ไหนวะ
อยู่รถเมล์รถเมล์ รถเมล์รถเมล์รถเมล์
เฮ้ยเอาคอมหลัง
เอาหลังมาว่ะ
เฮ้ย
สวยงามสวยงามครับสวยงามเออ
เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่ใช่กูลองมันเลย
เฮ้ยตาย
เออสวย
เออสวยไปด
ตายิ
เอ้
อ้าว
ย เจอพวกกูไปด
จะเอาเหรอจะเอาเหีรอ
ไอ้เฮ
ไป
ี้ย
เก็บของต่อ
เก็บของต่อ
นี่เก็บเบอร์ริวขึ้นกันดิ
ขอระเบิดหน่อย
โชว์ skin ไปหน่อย
ฮะ
skin เบอร์ริว
เอา
เฮ้ยคอมหรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
เก็บเก็บรถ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 
โอ้ยแฮแม่งยิงบะโดนเลยปะ
ไอ้เหี้ย
อีสโมกก่อนดิตรงเนี้ยมันโล่งมากเลยอะ
มันอยู่สะพานเฮีย
เฮ้ยหลังเขาก็มา
ห้าคน เออ ไหน
โอ้ กูน่าจะเก็บปืนนะไอ้ดอกทองเดี๋ยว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 
เออครับมีมีเลือดไหม
ถ้ามีรถอยู่ไหมหรอสวย
พี่หาของของเลยดิ
สกินบริวฮะแบบมีนะ
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้หม้อ
เต็มหัว
หัวแตกไปดิ
สวย โอ้โหเชี่ย
หาของของหน่อยดิ
โคตรเดือดอะ
ของหน่อยดิ
เอาเร็วเลย
ขอของหน่อยเอ้าเหี้ยเว้ย
เอ้ยสวย
โยงจะมาแล้วเนี่ย
นี่ไงรถเรามีรถไง
เฮ้ย มาสิ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าว
เอ้าชิบหายเพื่อนแตก
เอ้าเพื่อนร่วงว่ะ
แม่งเอ้ยแม่งห้าวไงแม่งห้าวเกิน
เอ้ยขอกระสุนกระสุนกระสุนคาหน่อยดิ
เฮ้ยแม่งเข้าเข้าข้างหลังว่ะ
อ่า ไม่เดียวเอง
ขอนิดนึงอะขอนิดนึงอะ
เร็ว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 เอาไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมีคนมากระโดดลงมาข้างหลังเรา
ไป
ไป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 รีบรีบรีบย้ายดีเลยไป
บอลบอลขึ้นมา
มันไปไหน
เฮ้ยแม่งนอกวงไปแล้วเฮีย
จะมันจะมันบอลไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เอา
ไปครับกำลังวิ่งไปแล้วครับ
บอลเอา อ๋อมีรถไหมเนาะของบอล
เอ้ยมันมีมีมีรถเครื่องจอดอยู่
มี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 ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคเราไป
เฮ้ยขวามือว่ะ สองร้อย
บอลเห็นปะ
โอ้ยยิงมาจากเออมันยิงมาจากข้างบน
แปดสิบสองร้อยแปดสิบ
ข้างบนเหรอ
ยิงมาจากบนดอย
บอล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 
ชิบหายรถใหม่แล้ว
บอล
เอ้ย ทำไมไม่รอดวะไอ้เหี้ย
โดดลงมาโอ้ย
ไกลอ่ะ มันโดดลงมาแล้ว
โอ้ยหลังกูมา
อุ้ย
โอ้ข้างมา บอลบอลข้างหน้าเลย เอาแม่
ยิงหลังโดดไม่โดน
โอ้ย
เอ้า
โอ้บอล
คุยถอก โอ้โหกูมาอย่างเท่เลยตายอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ตามนี่อย่างมันน่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรมัน
ตามนี่อย่างมันน่ะ
ดอกทอง